หมู ผัด ซอสพริกไทยดำของโรซ่าอร่อยเยี่ยม
มาเลยครับมา เอาราดน้ำมันแล้วนะราดน้ำมันแล้วนะ ราดน้ำมันแล้วนะ
ของเลย
เอาซะก่อนเอาซะก่อน
คุณเจมส์ครับคุณเจมส์ครับตอนนี้เราทำอะไรกันอยู่ครับ
ต้นกำลังราดน้ำมันอยู่นะครับผม ใส่อีกแล้วฮะ
ขนาดราดน้ำมันยังเท่เลย นั่นน่ะสิ ก็ว่าทำไมต้อง
ต่อไปนะครับเป็นการเอาน้ำมัน เกลี่ยให้ทั่วกระทะนะครับ ถึงลีลาอาจจะดูไม่เด็ดนะแต่ความจริงทำเป็นนะรู้เปล่า
เยอะอะ
นี่พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยว ถ้าเอาเยอะๆใช่ไหมฮะเดี๋ยว อ้วนนะ อ้วนกันนะ
กลัวมันกระเด็นอะ
น้องครับตอนลง
อะไรคะอะไร เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเห็นไหมเห็นไหม ถ้าไม่เห็นมาดูใกล้ๆได้นะ ไหนร้อนไหนร้อนหรือยัง
อิว
ไปนะฮะเอานิ้วพี่ก่อนดีกว่า
เนี่ยกลัวเลือดสาดหอมกันเหรอพี่ เคยโดนมาแล้ว หัว
เฮ้ยเขาใส่หมูแล้ว
ใส่หมดเลยนะ ใส่หมดเลยนะฮะ
อ่ะฮะ
เอาใส่หมูหมดเลยทุกคนใส่หมู
ขอรองเท้าก่อนแล้วเดินลงไป
ตอนนี้บ้านคุณเจมส์ครับนำมาแล้วครับ1-0ครับ
เฮ้ยตรงนู้นไหวหรือเปล่าอ่ะ
เจมส์เจมส์มองกล้องนิดนึง มองกล้องนิดนึงโอเค
อะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ย
ระวังระวังนะคะระวังน้ำลายกระเด็นนะคะ เจมส์พี่แป๊บนึงหายใจเจมส์นี่หรอ โอเค โอ้ เป็นพ่อบ้านพ่อเรือนมาก อยากกินข้าวหรือยังครับคุณน้องคะ หิวหรือยังลูก เนี่ย
ตอนนี้พี่เจมส์ทำอะไรอยู่เจ้า
ถ่ายทั้งคลิปเลยนะคะ ตอนนี้พี่เจมส์ทำอะไรอยู่คะขอกล้องลูกขอกล้องขอกล้อง อายค่ะพูดไม่ออกเลยค่ะอายมากไม่ต้องลงสกิดข่าวค่ะ
ไม่ต้องหลบไปเก็บข่าวอ่ะหลบไปเก็บน้ำมันบอก
รายการกระจกหกด้านวันนี้ขอนำเสนอเมนูหมูผัดพริกไทยดำ
เวลา
นำหมูลงไปผัดน้ำมัน
เวลาเมื่อก่อนนะไอ้ก่อนรายการนี้จะมาหลังรายการใช่ไหมฮะมันจะมาจากต่อมาจากอีคิวซังไง
ใช่
อารมณ์กำลังสนุกเลยนะพอรายการนี้มาเยี่ยหม่นเลย
ทันด้วยเหรอ
ชอบไหม
ไม่
เมื่อไหร่ฉันเป็นเด็กเลยคุณสั่ง
คนช่องเดียวกัน
แต่ก็มันไม่ห่างกันเท่าไหร่เลย
ช่องเดียวกัน
กระจกของด้านช่องเจ็ดนะ
ช่องเดียวกัน
เชื่อคุณเจมส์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 
เชื่อใครพี่เชื่อใคร
โอ้เชื่อทั้งสองคน สับสนทางเพศค่ะ
แกไปอยู่ไกลก่อนไปแกทำให้เขาสับสน
เอาเลยค่ะช่วยดูกันนะคะดูกันนะคะ
เธออย่าเข้ากล้องไม่อยากถ่ายด้วยค่ะ
เอ๊ะทำไมกระทะนี้ไม่มีมาดูเลยคะ ขอช่วยกันดูหน่อยค่ะ
เราเหลือเวลาอีก10 นาทีครับ
เอาละค่ะนั่นคุณเจมส์พี่พัชชาช่วยแล้วกันค่ะ ดูน่ากินเลยนะ
เชฟกระทะเหล็ก
น้องเจมส์เขาทำเองนะ อันนี้นะครับนี่คือผัดหมูพริกไทยดำสามแม่ครัว
โอเคเอาเลยจ้ะ
ไม่ดูเหมือนพี่น้องกันมาก มาจากบ้านเดียวกันเหรอคะ
อะไรฮะอะไร
มาจากบ้านเดียวกันบ้านอะไรครับบ้านอะไรเจมส์
เป็นไงล่ะ
บาส
ดูเหมือนพี่น้องกันมากเลยนะ อันนี้บอกซ้อใหญ่ ซ้อกลางที่ซ้อรอง
เข้าไปในนี้แล้วเนี่ย
ซ้อเล็ก
ตัดใช่ไหม
ตัดไม่ได้ ใช้มือถือตัดยาก
ไม่ใช่แต่เจ๊เหรอคะ
อะไรอ่ะทำไมช้าจังเลย
ใส่ทั้ง3 ขวดเลยครับผม
เดี๋ยวไปก่อนนะ แล้วใส่น้ำตาลมา น่ากินเนาะ
น้องเจมส์เดี๋ยวก่อนรูปนึงใกล้ๆกับท่านหน่อยเห็นหน้าเลยน้องเจมส์ขอย่อลงไปใกล้นะ ถือ โอเคเจมส์ โอเค
อื้อหื
ครับใส่เลยครับ
เห็นไหมเขาฉลาด
การที่เราใช้โลกเป็นเนี่ยนะครับ มาบ้านนี้เลยครับ
ปิดฝาเขย่าเลย
มาบ้านเราสิเฮ้ยขอเชียร์หน่อย
ใครมีตั้งหมด
ไม่ทั่วเลยทีนี้ไม่ทั่วเลย
ให้มันสุก
ยังไม่สุกเลย
ของเขาดีไง
นี่แหละเสน่ห์ไปจังหวัดนี้อยู่ตรงนี้แหละ
นี่เหมือนเรากินหมู
ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาจำหน้าคนนี้ไว้ ที่มีที่อยู่เขา
นี่นะฮะน้ำใส่ละ เอา
คืนนี้ปวดแขนนี่ไม่ต้องพูด
ใส่ครับผม
เปลี่ยนหน้าที่ดีกว่า
เป็นประหยัดไงนี่
การใส่ผักนะครับ
ใจ
เราต้องใส่อย่างมีท่าทางที่อ่อนช้อยนะครับ
ใส่ดีๆนะใส่ดี
ได้ข่าวขัดข้องกันไม่ใช่เหรอคะพี่ นั่นไงนั่นไง ออกเลยไม่ออก
แล้วบางทีผมรู้ว่าทุกคนอาจจะอยากกินหมูมากๆแต่ผักที่ตะกร้าก็พอ